วันนี้นะครับผมก็จะพามารีวิวพามารับชมเหรียญของหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมศิษย์เอกของหลวงพ่อเงินที่น่าสะสมเป็นวัตถุมงคลที่ออกในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ยังอยู่ในช่วงที่ทันหลวงพ่อแช่มปลุกเสกอยู่นั่นเองเหรียญนี้มีชื่อรุ่นว่าวาระสร้างโรงพยาบาลนครปฐมหรือเหรียญหลังคาระเบิดนั่นเองรุ่นนี้มีการจัดสร้างด้วยกันประมาณสี่เนื้อเท่าที่พบเห็นก็จะมีเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงินและก็เนื้อทองคำวันนี้ที่ผมนำมาให้ชมพร้อมกล่องเดิมเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินเดี๋ยวเรามารับชมกันขออนุญาตเปิดให้ดูกันนี่ปัจจุบันรุ่นนี้มีของเก๊ออกมาแล้วนะครับก็เช่าหากันก็ระวังให้ดีนะครับเมื่อก่อนไม่มีแต่ตอนนี้มีแล้วไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าณชั่วโมงนี้ขนาดว่าพระที่ราคาจับต้องได้ก็ยังถูกทำเก๊ได้ระวังกันให้ดีรุ่นนี้ด้วยความที่ว่าเป็นเนื้อเงินคุณสมบัติของเขาเขาจะขึ้นคราบออกไซด์เร็วกว่าเนื้อทองแดงคือใช้เวลาไม่นานท่านทิ้งอากาศไว้ประมาณสองอาทิตย์ก็เห็นผลแล้วผิวก็จะเริ่มติดลุ้งก็จะเริ่มคล้ำมาแบบนี้บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ล้างออกอย่างผมเนี่ยเวลาปล่อยให้ลูกค้าเช่าก็จะรักษาสภาพทรงเดิมเอาไว้ก็รุ่นนี้นะครับก็จะมีการต่อโค้ดแยกกันคือถ้าเป็นเนื้อนวะก็จะต่อโค้ดพอผ่านตรงบริเวณนี้ถ้าเป็นทองแดงก็จะต่ออีกโค้ดหนึ่งแต่อยู่ในตำแหน่งบริเวณนี้เหมือนกันถ้าเนื้อเงินตอกตรงนี้ตอกด้านซ้ายนะถ้าเป็นเนื้อเงินตอกตรงนี้ถ้าตอกตรงนี้เมื่อไหร่เขาว่ากันว่าจะกลายเป็นเนื้อเงินตัวเสริมอันนี้ผมยังไม่แน่ใจในข้อมูลแต่เห็นเขาเล่ากันมาว่าเป็นอย่างนั้นก็ถ้าดูให้แบบว่าเอาสากลเลยก็คือแนะนำว่าให้ดูแบบต่อโค้ดตรงนี้ส่องให้ดูกันนะครับตัวโค้ดโค้ดจะตอกในลักษณะประมาณนี้เป็นหนึ่งในเหรียญที่เขาเรียกกันว่าเกิดประสบการณ์ก็คือรุ่นเนี้ยด้วยความที่ว่าเขาจะตั้งใจสร้างเพื่อนำเงินเนี่ยที่ได้จากการที่ญาติโยมศิษย์ที่ศรัทธาหลวงพ่อมาเช่าบูชารุ่นนี้ก็จะนำรายได้ตรงส่วนนั้นเนี่ยมาสร้างโรงพยาบาลทีเนี้ยทางกรรมการวัดเนี่ยเขาก็เล็งเห็นว่าหลวงพ่อแช่มเนี่ยปลุกเสกรูปเดียวเนี่ยคงไม่พอเอออยากจะเชิญเกจิชื่อดังอีกหลายๆท่านมาร่วมปลุกเสกให้เป็นพิธีพุทธาภิเษกใหญ่เพื่อที่แบบว่าคนจะได้สนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองหลวงพ่อเนี่ยพอได้ยินกรรมการวัดพูดเช่นนั้นก็เลยบอกกับกรรมการวัดไปว่าไม่ต้องเชิญใครมาเสกหรอกเดี๋ยวเราจะเสกเองร่วมกับศิษย์ของเราศิษย์ในที่นี้ก็คือหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมในวันพิธีพุทธาภิเษกในช่วงกลางคืนพอหลวงพ่อเนี่ยเริ่มพิธีพุทธาภิเษกไปได้ไม่นานร่วมกับศิษย์ของท่านก็เกิดปรากฏการณ์หลังคาเนี่ยพังแล้วก็มีเสียงดังคล้ายๆระเบิดลงมาปรากฏว่าพอกรรมการวัดปีนไปดูบริเวณหลังคาที่กุฏิของหลวงพ่อที่ปลุกเสกอยู่ก็ปรากฏว่าเป็นรูขนาดใหญ่คนในพื้นที่แถวนั้นนะครับก็เชื่อว่าด้วยพุทธาคมที่หลวงพ่อปลุกเสกทำให้เกิดหลังคาระเบิดนั่นเองนะครับจึงเป็นที่มาของชื่อว่าหลังคาระเบิดสตอรี่ก็จะเป็นประมาณนี้วิธีการดูเหรียญรุ่นนี้บอกเลยว่าดูไม่ยากอันดับแรกดูให้ผิวตึงดูให้เป็นความคมชัดเบื้องต้นจากนั้นพลิกมาด้านข้างถ้าเหรียญไหนเป็นเหรียญที่เป็นเนื้อทองแดงหรือเนื้อนวะส่วนมากจะปั๊มฉีกขาดแต่เนื้อเงินเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นเนื้อที่ถูกปั๊มเป็นเนื้อแรกๆใบตัดเนี่ยก็อาจจะยังคมอยู่ปั๊มแล้วแบบฉีกขาดเล็กน้อยเห็นไหมก็ดูองค์ประกอบกันไปนะครับให้ดูนะครับ ฟันตัดจะไม่หยาบจะอยู่ในช่วงปีนั้นพอดีฟันตัดแบบนี้หลังจะเป็นหลังพระเจ้าห้าพระองค์นะครับแล้วก็มีบ่งบอกวาระการจัดสร้างพอปั๊มไปแล้วพระก็จะเกิดเส้นเสี้ยนสาดกระจายออกด้านข้างเป็นธรรมชาติการปั๊มพระอยู่แล้วหูเหรียญเจาะทีเดียวและเรียบร้อยดูจุดเส้นรอบวงเห็นไหมเส้นรอบวงจะมีขึ้นมาหนึ่งขั้นถ้าเป็นแบบนี้ก็จะดูง่ายแต่รุ่นนี้ก็สร้างเยอะก็อาจจะมีแบบมีสองขยักสามขยักบ้างตามนี้แล้วกันถือว่าพามาแนะนำการดูเหรียญหลวงพ่อแช่มเบื้องต้นแล้วกันความจริงรุ่นนี้ก็ดูง่ายไม่ได้ยุ่งยากอะไรใครมีก็ส่งมาให้ผมเช่าได้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำเนื้อทองแดงเนื้อนวะนะครับยินดีรับเช่าหมดสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ สวัสดีครับ